สวัสดีครับ แชทนะครับณัฐกิจชูพานิชครับ บี เอ็น เอ็น คืออะไร บี เอ็น เอ็น คือ Innovation Company หมายถึงว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมที่แตกต่าง บริษัทที่จะช่วยทำให้คนเครือข่ายเราเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ได้จริง เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครับ ปรัชญาของเราชัดเจนมากคือ more income more opportunity เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายได้ที่มากขึ้น นั่นคือเรามีโอกาสที่มากขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม บี เอ็น เอ็น ช่วยทำให้คนเครือข่ายไทยมีรายได้ที่มากขึ้น เขาเหล่านั้นจะมีโอกาสที่มากขึ้น นี่คือจุดที่เราตั้งใจ เพราะฉะนั้น บี เอ็น จะเป็นแบบนั้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มี innovation จริงๆ ไม่ได้แตกต่าง ไม่ได้โดดเด่นจริงๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ innovation เนี่ยเลี่ยงไม่ได้ เรื่องที่หนึ่งที่สำคัญมากๆ เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ product innovation นั่นเอง บี เอ็น เอ็น จะมีแต่เพียงแค่สินค้าแบบ me too product เขามีฉันมีฉันมีเธอก็มีแบบนั้นไม่ได้แตกต่าง เราถึงได้บอกว่าสินค้าของเราทุกตัว เราถึงได้มีแต่นวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้สมาชิกของเรามั่นใจได้ว่าฉันมีของดีจริงๆครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ Product Innovation กันครับ
สวัสดีครับ ผมต่อธนเสฎฐ์ความเพียรที่ปรึกษาฝ่ายสมาชิกของบริษัท BNN Direct ครับ สินค้าที่ BNN Direct มีนะครับก็คือเป็นนวัตกรรม ก่อนที่จะมาเป็น BNN Direct เนี่ยเรามีนโยบายชัดเจนมากๆว่าสินค้าของเราอ่ะจะต้องแตกต่างไม่มีใครเหมือน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมของ BNN Direct นะครับ BNN Direct เนี่ยเริ่มต้นจากการทำตลาดด้วย Alfalfa นะครับเราใช้ประสบการณ์ที่เรามีนะครับในการลงไปดูแลผู้ป่วยทดสอบแล้วก็การใช้จริงๆของเรา แล้วพัฒนาสูตร Alfalfa ขึ้นมา ให้มันดีกว่าคลอโรฟิลที่อยู่ในท้องตลาด เสร็จแล้วพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มนำไปทดสอบแล้วก็ทดลองกับผู้บริโภคที่เรามีอยู่ ผลปรากฏว่าเห็นผลกับผู้บริโภคอย่างชัดเจน และได้รับการตอบรับเยอะแยะมากมาย เห็นผลจริงนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายจริงๆ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่ผมอยากนำเสนอมากๆเลยตอนนี้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นั่นก็คือ Silver Nano นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวเดียวในปัจจุบันที่มีใบรับรองออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรครับว่าสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงๆ มีผลการทดสอบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทย สามารถฆ่าได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฉีดพ่น ผมก็แค่ ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำมาใช้กับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว นี่คือสิ่งที่เราอยากจะส่งต่อให้กับคนที่กำลังเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันครับ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาว บี เอ็น ก็คือกาแฟเทอร์ปีน นี่คือกาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำมันเทอร์ปีนจากกัญชา เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้รับเครื่องหมายออ ยอย่างถูกต้องครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่ครับ สารสกัดจากกัญชาหรือกัญชาจะถูกปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นนี่คือความภูมิใจของเราครับ ที่เป็นเจ้าแรกที่สามารถนำออกมาจำหน่ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ของ บี เอ็น เอ็น เรานะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับมีจุดเด่นที่หลายๆบริษัทไม่มี ผมก็อยากจะให้ได้ทดลองใช้นะครับ และหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ ว่ามันดีกับเรามากน้อยแค่ไหน ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เคยมีปัญหาสุขภาพมาก่อน แล้วก็เป็นหนักมาก มีคนเอาสินค้าเยอะแยะมากมายอ่ะมาขายให้ผม แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าคนขายกลับไม่ได้กิน มันก็เลยเกิดความไม่ประทับใจ จนกระทั่งมารู้จักกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วเขาก็ปรารถนาดีกับเราจริงๆนะ มาเฝ้าเราหวังเพียงให้เราอ่ะได้ทดลองใช้ ใช้เวลาสองปีครับถึงตัดสินใจใช้ แต่พอใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นกับเรานะ ก็เลยไปส่งต่อให้กับคนที่เรารัก คนแรกที่ผมส่งให้คือคุณแม่ผมเอง ปรากฏว่าคุณแม่ดีขึ้นครับ แล้วก็เริ่มส่งต่อให้กับคนอื่น แล้วเรื่องธุรกิจค่อยตามมา จุดมุ่งหมายของเราอันดับแรกเลย คือต้องมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมให้กับคนที่รักสินค้าจริงๆ สินค้าของ บี เอ็น เอ็น จะต้องแตกต่างและก็ต้องเห็นผลกับคนที่ใช้จริงๆ เพราะฉะนั้นมันจะต้องคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายให้กับเรา ใครที่มองหาโอกาสในการสร้างธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า ลองเข้ามาฟังเรื่องราวของ บี เอ็น Direct ครับ นี่คือสินค้าที่ไม่มีที่ไหนมี โดยเฉพาะ Silver Nano อ่ะ มันเป็นตัวเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้ที่มีใบรับรองออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงๆ และถ้าเรามี Silver Nano ตัวนี้อยู่ในมือนะ เราก็สามารถปกป้องคุ้มครองครอบครัวของเราได้แล้ว และถ้าเรายิ่งส่งต่อให้กับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารัก แค่นี้เราก็สามารถสร้างธุรกิจที่มันเกิดจากธรรมชาติขึ้นได้ และนี่คือโอกาสในการสร้างธุรกิจด้วยสินค้าที่เป็นนวัตกรรมอย่างแท้จริง สุดท้ายครับผมอยากจะบอกพวกเราจริงๆว่าวันนี้นะใครเจอเราคนนั้นโชคดี